พรรคก้าวไกลมีมติไม่โหวตให้เคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย หลังผสมพันธุ์ข้ามขั้วเผยสามเหตุผลก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก็สรุปแล้วนะครับว่าพรรคเพื่อไทยนะครับก็ไอ้พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับจะไม่โหวตนะครับให้กับเคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนื่องจากว่ามีการผสมพันธุ์ข้ามขั้วนะครับเนื่องจากมีการผสมพันธุ์ข้ามขั้วเนี่ยก็คืออย่างจุดยืนของพรรคก้าวไกลเองตั้งแต่ไหนแล้วนะครับว่าไม่สนับสนุนให้เผด็จการรัฐประหารนะครับกลับมามีอำนาจซึ่งแน่นอนครับเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกประชาชนได้มีการนะครับตอกแล้วก็กบนะครับเผด็จการรัฐประหารเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้พรรคเพื่อไทยกำลังไปเชิญให้เผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ได้ไปทำตามฉันทามติของประชาชนซึ่งแน่นอนครับว่าอันนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการและประชาชนหลายๆคนก็คงต้องการให้พรรคก้าวไกลมีมติแบบนี้แน่นอนซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้นะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าสรุปแล้วนะครับพรรคเพื่อไทยเองนะครับจะบอกว่าหลายๆคนก็บอกว่าถามว่าเอ้ยทั้งวันนี้พรรคก้าวไกลออกมาประกาศแบบนี้มติแบบนี้นะครับในเมื่อคะแนนมันไม่ถึงสามร้อยนะครับคะแนนเนี่ยมันไม่ถึงนะครับก็ต้องใช้เสียงของสวนะครับต้องใช้เสียงของสวมาโหวตเพราะฉะนั้นก็คือเลยต้องไปรวมกับสองลุง ครับต้องรวมต้องรวมกับสองลุงนะครับเพื่อให้มีคะแนนครบต้องบอกก่อนนะครับว่ามันต้องแยกคนละประเด็นเลยนะครับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีให้คะแนนครบนะครับกับการที่นะครับจัดตั้งรัฐบาลโดยเสียงครบหรือเปล่าเนี่ยมันคนละเรื่องกันวันนี้พรรคก้าวไกลเนี่ยจะโหวตให้เป็นนายกหรือไม่เป็นนายกนะครับมันไม่เกี่ยวกันการที่พรรคเพื่อไทยจะใช้ข้ออ้างนี้ไปบอกว่าจะต้องไปจับมือกับสองลุงเพราะอะไรครับเพราะตอนนี้พรรคเพื่อไทยมีคะแนนรวมถ้ายังไม่รวมพรรคสองลุงและพรรคประชาธิปัตย์มีคะแนนแค่มีนะครับตัวเลขของสสอยู่แค่สองร้อยสามสิบแปดเสียงแน่นอนครับว่ามันไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเอ็ดจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แน่นอนครับมันเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยซึ่งแน่นอนครับอย่างน้อยนะครับต้องเอาพรรคประชาธิปัตย์หนึ่งพรรคซึ่งแน่นอนครับพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็น่าจะชัดเจนแล้วจากการที่เขาออกมาว่าการที่จะไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยคงจะไม่ไปเพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่สองพรรคก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐที่ตอบรับมาว่ายังไงก็จะโหวตโหวตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนั่นมันก็แสดงว่าเขาพร้อมที่จะมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วซึ่งแน่นอนครับว่าการที่จะเอาลุงใดลุงหนึ่งก็คือพรรคการเมืองพรรคใดหนึ่งระหว่างพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติมันก็คือเอานะครับ เผด็จการรัฐประหารก็คือสองพรรคนี้มันเป็นการสืบทอดเผด็จการรัฐประหารตามที่ทุกคนก็ทราบอยู่แล้ววันนี้คำว่าไม่ มีเราไม่มีลุงหรือมีลุงไม่มีเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าตัวของลุงลุงทั้งหลายแต่มันคือ คณะรัฐคณะรัฐประหารไอ้คณะเผด็จการรัฐประหารทั้งหมดที่ร่วมกันซึ่งแน่นอนครับว่าสองพรรคนี้พรรคนะครับ พลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติหน่อเนื้อเดียวกันหน่อเนื้อมาจากเผด็จการรัฐประหารเหมือนกันนะครับและเป็นหน่อเนื้อเดียวกับสวซึ่งแน่นอนครับว่าการที่วันนี้พรรคเพื่อไทยจะเอาตรงนี้เป็นข้ออ้างประชาชนย่อมรู้ประชาชนย่อมเข้าใจอยู่แล้วว่ามันเป็นข้ออ้างของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นเพราะมันคนละประเด็นกันวันนี้ถึงนะครับพรรคก้าวไกลนะครับไม่โหวตให้โหวตให้นะครับแต่ถ้าไม่เอาพรรคสองลุงเข้ามาร่วม คะแนน จำนวนสสมีแค่สองร้อยสามสิบแปดเสียงมันจะได้เกินกึ่งหนึ่งได้ยังไงจริงไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้พรรคเพื่อไทยต้องการไปเป็นนั่งร้านให้เผด็จการรัฐประหารอันนี้นะครับคือสิ่งที่เป็นความจริงนะครับแต่สิ่งที่เพื่อไทยออกมาพูดออกมาบอกกำลังทำให้ประชาชนนะครับหลงเชื่อนะครับหลงกลและก็หลอกประชาชนไปวันๆสำหรับผมมีความรู้สึกแบบนั้นส่วนใครจะมีความรู้สึกอย่างอื่นก็แล้วแต่อันนี้เป็นสิทธิของแต่ละคนแต่ที่แน่ๆนะครับพรรคก้าวไกลมีมติไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยหลังผสมพันธุ์ข้ามขั้วเผยสามเหตุผล พรรคก้าวไกลนะครับออกแถลงการหลังมีมติไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยหลังผสมพันธุ์ข้ามขั้วย้ำจุดยืนไม่ทรยศประชาชนมีรุงไม่มีเราเผยสามเหตุผลวันที่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลนะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับมีมติหลังประชุมสสว่าจะไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี รัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ หนึ่ง รัฐบาลผสมข้ามขั้วที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมีการนำพรรครัฐบาลขั้วเดิมเกือบทั้งหมดมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยเท่ากับขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชนที่แสดงออกอย่างชัดเจนในวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก ที่ต้องการนะครับพลิกขั้วรัฐบาล สอง การที่พรรคก้าวไกลจะโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐบาลผสมข้ามขั้วนี้ไม่ใช่การปิดสวิตช์สวตามที่มีการกล่าวอ้างแต่เป็นการเดินตามสวเพื่อปิดสวิตช์ก้าวไกล เพราะหากทุกทุกพรรคการเมืองมีเจตนาที่จะปิดสวิตช์สวและเคารพเจตจำนงของประชาชนอย่างแท้จริงก็ต้องแสดงออกโดยการโหวตให้รัฐบาลเสียงข้างมากที่จัดตั้งโดยพรรคก้าวไกลตั้งแต่แรกไม่ใช่การจัดตั้งรัฐบาลแบบนะครับต้องการ ไม่ใช่การจัดตั้งรัฐบาลตามความต้องการของสวและอ้างว่าปิดสวิตช์สว สาม แม้ขณะนี้จะยังไม่มีความชัดเจนเรื่ององค์ประกอบคณะรัฐมนตรีแต่เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าหน้าตาคณะรัฐมนตรีจะไม่แตกต่างจากรัฐบาลเดิมมากนักพรรคก้าวไกลไม่เชื่อว่าการจัดตั้งรัฐบาลโดยเกรงใจผู้มีอำนาจแต่ไม่เกรงใจประชาชนจะผลักดันวาระที่ก้าวหน้าและนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้อย่างแท้จริงนะครับพรรคก้าวไกลยืนยันนะครับอีกครั้งว่าการไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผสมพันธุ์ข้ามขั้วนั้นเราไม่ได้พิจารณาบนพื้นฐานของคุณสมบัติของตัวแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยแต่เป็นการตัดสินใจบนจุดยืนของทางการเมืองและคำมั่นสัญญาที่พรรคก้าวไกลให้ไว้กับประชาชนคือมีเราไม่มีลุงและมีลุงก็ไม่มีเราตั้งแต่นะครับก่อนเลือกตั้งซึ่งพรรคก้าวไกลไม่สามารถตบัดสัตย์ต่อประชาชนได้นี่คือคำนะครับที่แถลงการของพรรคก้าวไกลออกไอ้พรรคก้าวไกลออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าไม่โหวตแน่ด้วยเหตุผลนะครับไม่เกี่ยวกับตัวของแคนดิเดตนายกแต่เป็นเพราะจุดยืนของพรรคก้าวไกลซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้อย่างที่บอกว่า พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะให้นะไปโหวตให้เพื่อจะปิดสวิตช์สวมันไม่ได้ปิดสวิตช์สววันนี้ผมย้ำและเคยพูดอยู่ย้ำๆอยู่เสมอว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยกำลังทำตามคำสั่งสวสวมาจากไหนสวมาจากเผด็จการรัฐประหารแน่นอนครับว่าวันนี้เพื่อพรรคเพื่อไทยกำลังทำตามเผด็จการรัฐประหารกำลังอยู่ใต้อำนาจเผด็จการรัฐประหารกำลังก้มหัวให้กับเผด็จการรัฐประหารกำลังอยู่ใต้อุ้งตีนของเผด็จการรัฐประหารและกำลังจะให้เผด็จการรัฐประหารกลับฟื้นคืนชีพทั้งทั้งที่ประชาชนได้ทำการฝังกบเอาไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกแต่พรรคเพื่อไทยกำลังไปฟื้นคืนชีพให้เผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจนี่คือสิ่งที่พวกเราจะต้องคิดว่าวันนี้เพื่อไทยไม่ได้ทำเพื่อปากท้องประชาชนไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติไม่ได้ทำเพื่อประชาชนไม่ได้ทำตามฉันทามติของประชาชนแต่พรรคเพื่อไทยต้องการทำตามนะครับ ความต้องการของตัวเอง ต้องการทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองต้องการทำเพื่อพรรคของตัวเองเท่านั้นโดยไม่คำนึงถึงนะครับฉันทามติของประชาชนนะครับเราต้องเอาความจริงมาคุยกันและนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังการให้สัมภาษณ์ของคุณธวัชชัยตุลาธนเลขาธิการของพรรคก้าวไกลที่ให้สัมภาษณ์กับประเด็นเรื่องนี้แบบเต็มๆครับนี่ครับ
พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ ออนไลน์พร้อมไหมครับ
โอมส่งสัญญาณไปเลยนะ
ก็ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยในที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลในวันนี้ นะครับก็ได้มีวาระในการพิจารณาเรื่องการ โหวตนายกรัฐมนตรีที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับ ก็สรุปว่าที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลมีมติ นะครับว่าสสของพรรคก้าวไกลจะ ไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ เพราะ พรรคก้าวไกลไม่ต้องการนะครับต้องการแสดงท่าทีว่าเราไม่ต้องการที่จะมีส่วนร่วม ในการจัดตั้งรัฐบาลในลักษณะที่เกิดขึ้นอยู่ ในขณะนี้ ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับ ประการที่หนึ่ง เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นอยู่นี้ เป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่ขัดต่อเจตนารมณ์ขัดต่อเจตจำนงของพี่น้องประชาชนที่ได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ประการที่สอง การที่จะ ให้สสของพรรคก้าวไกลโหวตให้เคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของรัฐบาลที่กำลังจัดตั้งอยู่นี้ ไม่ใช่การปิดสวิตช์สว แต่นี่เป็นการเดินตามสวเดินตามความต้องการของสวในการ ที่จะบิดเบือน ผลการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นที่ชัดเจนว่าที่ผ่านมานะครับสวจำนวนมาก และพรรคขั้วรัฐบาลเดิมต้องการปิดสวิตช์ก้าวไกลที่ชนะการเลือกตั้ง ประการที่สามนะครับ เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาล แบบนี้ นะครับก็คือการจัดตั้งรัฐบาลที่เกรงใจผู้มีอำนาจทุกฝ่าย ยกเว้นเกรงใจประชาชน จะไม่สามารถผลักดันวาระที่ก้าวหน้าและทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนได้อย่างแท้จริง นะครับนี่ก็เป็นสามเหตุผลสั้นๆที่สสของพรรคก้าวไกลได้มีมติ ในวันนี้ครับ
มตินี้ถือเป็นเอกฉันท์เลยไหมครับ
ก็เอกฉันท์ครับ
สสเขตแต่ละเขตเนี่ยสะท้อนว่ายังไงบ้างครับที่ไปฟังเสียงประชาชนมา
ก็ สสเขตก็สะท้อนนะครับว่าพี่น้องประชาชนทั้งออนไลน์แล้วก็ที่ไปพบปะนะครับในในพื้นที่เนี่ย ก็เห็นไปทางทิศทางนี้ว่า ไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้น ในขณะนี้
แต่ว่าตัวแกนนำอย่างคุณพิธาเองอาจจะบอกบอกเอ่อสองสามรอบแล้วว่าอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้ ตรงนี้มีนัยยะอะไรไหมครับ
อันนี้ก็คงต้องดูนะครับว่าสถานการณ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับอาจจะไม่ได้จบภายในครั้งเดียว
แสดงว่ามันยังมีความเชื่อลึกๆอยู่ในพรรคก้าวไกลว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะโหวตไม่ผ่านในการครั้งการโหวตครั้งหน้าถูกไหมครับ
คือคือจริงๆเรื่องนี้ยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่เราพิจารณากันนะครับประเด็นสำคัญก็คือเราพิจารณา วาระที่กำลังจะถึงจริงๆก็คือการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับครั้งต่อไปนะครับ เรื่องอื่นคงเป็นเรื่องอนาคตนะครับ
ส่วนมากเสียงในที่ประชุมก็คือเป็นไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย
ก็เป็นทิศทางเดียวกันครับ
มองยังไงกับเอ่อ พรรคเพื่อไทยที่กำลังจัดตั้งรัฐบาลอยู่ตอนนี้ครับ
ก็อย่างที่ได้ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่าเราเห็นว่าประเด็นหลักสำคัญมากๆก็คือว่า เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่ เกรงใจทุกคนยกเว้นประชาชนเนี่ย มันจะไม่สามารถผลักดันวาระที่เป็นประโยชน์และเพื่อประชาชนได้จริงๆนี่คือเป็นประเด็นสำคัญนะครับ
มีการใช้คำว่าจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วด้วย อันนี้ถือว่าไม่กลับมาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยอีกได้อีกแล้ว
อันนี้เป็นความเห็นต่อการจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้นะครับ เพราะว่า เรื่องข้ามขั้วนั้นหมายความว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่ได้แสดงออกได้ส่งเสียงผ่านการเลือกตั้งมาชัดเจนแล้วนะครับว่า ต้องการพลิกขั้วรัฐบาลต้องการเห็น พรรคที่ชนะอันดับหนึ่งอันดับสองนี่คือเป็นพรรคแกนนำพรรคฝ่ายค้านเดิมนะครับก็ต้องการเห็นพรรคฝ่ายค้านเดิมขึ้นมาเป็นรัฐบาลบริหารประเทศแทนขั้วรัฐบาลเดิมแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นไม่ไม่ได้เป็นไปตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชน
ฝั่งพรรคที่จะมาร่วมกับพรรคเพื่อไทยเองครับ ก็มีการบีบบอกว่าให้จัดสรรเรื่องของกระทรวงให้เรียบร้อยก่อน ตรงนี้ถ้ามองในฐานะอาจจะไม่ได้ร่วมรัฐบาลแล้วเป็นคนนอกเนี่ยมองยังไงบ้าง
ก็ประเด็นนี้ก็มีการพูดคุยกันอยู่เหมือนกันนะครับว่า ความคลุมเครือนะครับที่ไม่ได้มีการ ประกาศชัดเจนว่าจะมีพรรคการเมืองไหนบ้างเข้าร่วมรัฐบาลนะครับ อันนี้ก็ยิ่งเพิ่มความไม่ไว้วางใจให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ
พี่ตอบแล้วถ้าเกิดสมมติว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาว่าคุณพิธาเนี่ยสาม เสนอชื่อซ้ำได้นะพี่ จะมีการเสนอชื่อคุณพิธาแข่งกับพรรคเพื่อไทยไหมครับ
อันนั้นไม่คนละประเด็นนะครับคนละประเด็น ผมคิดว่าเรื่องการ เสนอชื่อซ้ำได้เนี่ย เราเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับพรรคก้าวไกลอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการจะเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกอีกหรือไม่อันนี้เป็นหลักการที่ควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับและว่า ต่อให้ ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องนะครับเรื่องนี้ พรรคก้าวไกลก็จะเสนอนะครับ ญัตติให้ทบทวนมติเดิมของรัฐสภาเหมือนกันในการตีความข้อบังคับ นะครับจริงๆเราก็ไม่เห็นด้วยที่จะเรื่องนี้ควรจะต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้วินิจฉัยว่ารัฐสภาทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้
แสดงว่าครั้งต่อไปที่รัฐสภาประชุมจะมีการเสนอชื่อคุณพิธาเข้าไปแข่งกับแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยนะเพราะว่าญัตติเขาเปลี่ยนไปแล้ว
ตอนนี้
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
จะไม่เสนอแข่ง
ไม่ได้เสนอแข่ง
ตอนนี้พรรคก้าวไกลประเมิน scenario ไว้กี่แบบครับที่จะหลังจากมีการโหวตครั้งที่สองของพรรคเพื่อไทย
จริงๆก็มีแค่สองทางใช่ไหมครับว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย จะโหวตผ่านหรือไม่ผ่านก็แค่นั้น
มีการเตรียมการรับมือทั้งสองทางนี้ไว้ยังไงบ้าง
อันนี้ก็คงเป็นโจทย์ของของแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมากกว่านะครับ
ต่อครับหลังจากนี้แสดงว่าพรรคก้าวไกลเองก็ปิดประตูต่อรองเรื่องโหวตนายกแล้วใช่ไหมครับจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่
ปิดประตูต่อรองยังไงนะครับ
ปิดประตูต่อรองเรื่องโหวตนายกแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมีความออกมาชัดเจนแล้วจะด้วยเหตุผลทางการเมืองอะไรก็ตามแต่หลังจาก
คือหมายความว่าต่อรองว่าแม้จะเป็นฝ่ายค้านและจะมีข้อตกลงอะไรกับแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยคงไม่มีนะครับ เพราะอย่างที่ย้ำนะครับเหตุผลอันหนึ่ง นะที่เป็นเหตุผลประกอบในการที่จะไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลที่กำลังจัดตั้งกันอยู่เนี่ย นะครับก็คือว่าเราไม่เชื่อนะครับว่าการจัดตั้งรัฐบาลในสภาพการแบบนี้คือเกรงใจผู้มีอำนาจทุกฝ่ายยกเว้นประชาชน จะสามารถผลักดันวาระ ของประชาชนที่ก้าวหน้าได้จริงๆ ดังนั้นต่อให้มีการรับปากตกลงอะไรกันมันก็จะไม่เป็นผลในการปฏิบัติอยู่แล้วในอนาคต นะครับส่วนเรื่องใด นะครับที่พรรคก้าวไกลเสนอไปถ้าอนาคตถ้าเราเป็นฝ่ายค้านนะครับ ถ้าพี่น้องประชาชน สนับสนุนอย่างชัดเจนเราก็เชื่อว่า เสียงส่วนใหญ่ในสภาก็มีโอกาสที่จะสนับสนุนข้อเสนอของเราอยู่แล้วโดยไม่จำเป็นต้องมีการทำข้อตกลงอะไรกันนะครับ
พรรคก้าวไกลจะโหวตไม่เห็นด้วยหรือจะงดออกเสียงในการ
ยังไม่ได้คุยกันนะครับแต่ที่ชัดเจนคือจะไม่โหวตให้ ส่วนจะถึงกับไม่ลง ลงคะแนนว่าไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียงเนี่ยเดี๋ยวต้องดูนะครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดที่จะต้องพิจารณา ถึงความชัดเจนของรัฐบาลที่กำลังจะจัดตั้งขึ้นด้วย นะครับ เช่นองค์ประกอบจะเป็นอย่างไรอย่างเป็นทางการแบบนี้เป็นต้นนะครับ
ได้มีการหารือเรื่องของการเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะครับ ของพรรคก้าวไกลว่าจะต้องทำอย่างไรให้หัวหน้าพรรคเราได้เป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ยังไม่ได้หารือเรื่องนั้นเป็นวาระที่ต้องพิจารณากันหลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการแล้ว
เรื่องของคุณปฏิพัฒน์นี่คือจะมีการถ้าสมมติว่าต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้านจะต้องมีการลาออกหรือความชัดเจน
ยังยังไม่ได้หารือกันนะครับ
พอจะบอกได้ไหมคะว่าองค์ประกอบที่จะ
ยังไม่ได้
ไม่โหวตงดออกเสียงหรือว่าไม่โหวตให้เนี่ยพอจะเป็นอะไรบ้าง
ยังไม่ได้คุยกันเลยก็เช่นน่าจะเป็นตกลงหน้าตาของรัฐบาลจะเป็นยังไงกันแน่ นะครับจะชัดเจนไหม นะครับอันนั้นเนี่ยคงจะเป็นคงจะเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันที่ประกอบการพิจารณา
ถ้ามีสองลุง
ถ้ามีสองลุงผมก็เชื่อว่าสสส่วนใหญ่ก็จะเสนอให้ไม่เห็นชอบ
อืม
นะครับเป็นต้น
แต่ถ้าไม่มี
ก็อันนี้ก็อาจจะกลายเป็นงดออกเสียงหรืออะไรแต่ว่าต้องบอกว่าวันนี้ก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดตรงถึงตรงนั้นนะครับแต่ที่ชัดเจนก็คือจะไม่โหวตเห็นชอบ
อย่างนี้เขาจะมามองว่าพรรคก้าวไกลตอนเป็นแกนนำเขายังโหวตให้คุณพิธา ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทำไมแบบตอนนี้ไม่ ไม่ยอมสนับสนุนแล้วก็เป็นเงื่อนไขให้เขาต้องรวมพรรคสองลุงเข้ามาด้วยหรือเปล่านะครับ
อันนั้นมันคนละเงื่อนไขกันนะครับผมคิดว่าตอนนั้นเนี่ย เรามีความชอบธรรม ในการจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะครับ ตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชนผ่านการเลือกตั้ง คนละสภาพการกันแต่ตอนนี้เนี่ย มันกำลังเกิดการจัดตั้งรัฐบาลที่ บิดเบือนเจตจำนงของพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้ง นะครับซึ่งนี่เป็นเรื่องหลักการใหญ่ อย่าลืมว่าข้อเสนอต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเสนอให้มีการปิดสวิตช์สวเป็นข้อเสนอเพื่อให้เคารพผลการเลือกตั้ง นะครับ
แบบนี้จะถือว่าเป็นการหักต่อพรรคเพื่อไทยเลยไหมคะ
ไม่ใช่ครับผมคิดว่านี่เป็นการยืนอยู่ในหลักการที่ถูกต้องของพรรคก้าวไกล
พี่ตอบครับสอบถามเรื่องที่มีวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลครับเรื่องของเอ่อคุณหมออ๋องนะครับที่โพสต์ภาพคราฟต์เบียร์ ตรงนี้พรรคได้มีการ เอ่อดำเนินการยังไงบ้างไหมครับหรือหรือคุยกันยังไงบ้าง
ก็ จริงๆผมเองยังไม่ได้คุยกับ หมออ๋องนะครับคุณปฏิพัฒน์นะครับแต่เราเข้าใจว่า สิ่งที่ทำไปเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นะครับแต่มีเจตนาที่จะ สนับสนุนส่งเสริมนะครับผลิตภัณฑ์ ของท้องถิ่นของชุมชนตามนโยบายสุราก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลนะครับเพื่อที่จะ ยกเลิกการผูกขาดนะครับ จริงๆเรื่องนี้เนี่ย ก็เป็นประเด็นที่ที่พรรคก้าวไกลก็พยายามผลักดัน ตั้งแต่สภาสมัยที่แล้วด้วยในการที่จะแก้กฎหมาย นะครับนอกจากกฎหมายเกี่ยวกับการอนุญาตเรื่องการผลิตเพื่อลดการผูกขาดของผู้ผู้ผลิต เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยมันยังต้องรวมไปถึงการโฆษณาด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวคงจะมีการพูดให้ชัดเจนกันอีกในอนาคตนะครับเพราะว่า กฎหมายที่ควบคุม การโฆษณาเนี่ยแม้ว่าจะออกมาด้วยการเจตนาดีคือคืออาจจะไม่อยากจะส่งเสริมให้การให้การเเกิดการดื่มแอลกอฮอล์มากนะครับแต่ มันอาจจะไม่ได้มีผลจริงๆกับการเพิ่มหรือลด การดื่มแอลกอฮอล์แต่ที่มันมีผลจริงๆก็คือมีผลต่อการจำกัดนะครับการเข้าถึงตลาดของผู้ผลิตรายเล็ก นะครับผู้ผลิตรายใหญ่เนี่ยแม้จะมีกฎหมายควบคุมแต่สามารถมีงบประมาณทางด้านการตลาดไปใช้กลยุทธ์ต่างๆนะครับที่สามารถโฆษณาแฝงนะครับหรือโฆษณาทางตรงได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ นะครับแต่สำหรับ ผู้ผลิตรายเล็กๆเนี่ย ช่องทางออนไลน์มีความสำคัญนะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆเราก็จะเห็นนะครับว่าผู้ผลิตแอลกอฮอล์รายใหม่ๆรายเล็กๆเนี่ยพยายามต่อสู้ให้มีการแก้ไขกฎหมายนี้เหมือนกันนะครับ
กรณีนี้มีคุณศรีสุวรรณไปร้องแล้วนี่ให้ถอดถอนออกจากตำแหน่งจะสะเทือน
อันนั้นก็เดี๋ยวก็ว่าไปตามกระบวนการนะครับว่าไปตามกระบวนการ
ต่อครับขอย้อนถามนิดนึงครับ ว่าหลังจากที่วันนั้นที่คุณอุ๊งอิ๊งพาแกนนำพรรคเพื่อไทยมาคุยกับก้าวไกลเรื่องโหวตให้เนี่ย ได้มีการคุยกันหลังจากนั้นไหมครับ หรือว่าก่อนหน้าที่จะมีการประชุมวันนี้แกนนำพรรคพรรคเพื่อไทยได้มีการต่อสายหรือมาคุยกับพวกเราบ้างไหมว่า อยากจะขอเสียงให้โหวตอีกครั้งหนึ่งหรือว่า
ก็ไม่ได้คุยกันอีกครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็ถือว่าก็เคารพว่าเรื่องท่าทีในการโหวตเนี่ย เป็นเอกสิทธิ์ของพรรคก้าวไกล
จะมีการคุยกันอีกไหมครับ หลังจากนี้ครับ
ผมคิดว่าการพูดคุยกันก็เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าสถานการณ์การเมืองเปลี่ยนแปลงไปก็อาจจะมีการพูดคุย กันต่อหรือว่าไม่เปลี่ยนแปลงไปการทำงานแม้ว่าจะอยู่กับคนละฝั่งคนละฝ่ายนะครับ การแสวงหาความร่วมมือในประเด็นที่เราเห็นด้วยกันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้ว นะการการพูดคุยกันเป็นเรื่องปกติ ในการทำงานในสภา
ตอบครับแสดงว่าการที่ก้าวไกลไม่โหวตให้กับเพื่อไทยในครั้งนี้ไม่ใช่เพราะ แคนดิเดตเนี่ยเป็นของประการการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับเป็นเรื่องหลักการนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ คุณสมบัติของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีท่านใดท่านหนึ่งอันนี้ต้องเน้นย้ำนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นหลักการในการจัดตั้งรัฐบาลที่ตรงกับเจตจำนงในการเลือกตั้ง นะครับเหมือนที่ผมเองก็เคย เรียกร้องให้ท่านสว โหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแปดพรรค นะครับว่ามันไม่ใช่การมาพิจารณาเรื่องคุณสมบัติหรือนโยบายอีกแล้วเพราะว่าเรื่องคุณสมบัติของแคนดิเดตและนโยบายของพรรคที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ย ประชาชน เป็นคนลงมติมาแล้ว นะครับอันนี้เราก็ยืนยันหลักการเรื่องนี้ เดี๋ยวจะไปโยงกันนี้ก็ก็ขอบคุณที่ถามนะครับเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับที่เช่นประเด็นที่คุณชูวิทย์ นะครับได้ออกมาแถลงเมื่อบ่ายวันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องกัน
เอ่อกังวลไหมฮะกับการเคยเป็นเพื่อนรักกันในการเมืองเนี่ยเพื่อไทยกับก้าวไกลอยู่ด้วยกันมาตลอดวันนี้มันกลายเป็นหักเป็นคนละขั้วแล้วก็มายืนยันจุดยืนการไม่โหวตให้จะทำให้เราแบบ เสียเพื่อนหรือว่าถูกโดดเดี่ยวในการเมืองในอนาคต
ไม่หรอกครับผมคิดว่าตั้งแต่วันนั้นวันวันสุดท้ายที่ได้คุยกัน นะครับที่ที่ในวงประชุมที่มีคุณอุ๊งอิ๊งมาด้วยเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็เข้าใจนะครับ หลักการแล้วก็เหตุผลของแต่ละฝ่าย ดังนั้นผมก็คิดว่าเพื่อไทยก็เข้าใจ นะครับท่าทีของก้าวไกล
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ของเราคาดว่าน่าจะชัดเจนเมื่อไหร่อะคะที่จะงดออกเสียงหรือว่าจะ
โอ้แต่ต้องต้องดูเลยต้องดูเพราะว่าจริงๆวันโหวตยังไม่รู้เลย
ไม่เห็นชอบ อ๋อ
ผมว่าพอวันโหวตเสร็จปุ๊บก่อนนั้นนั้นก่อนวันโหวตก็น่าจะ
ชัด
ชัดเจนนะว่ารัฐบาลจะ มีใครบ้างอย่างเป็นทางการเลย
อืมก็ต้อง ตอนนี้ภาพเราเราเห็นแล้วชัดเจน
แล้วตอนนี้เราชัดเจนอยู่แล้วคือเราไม่โหวตให้
หมายถึงว่าภาพของรัฐบาลที่พี่จะมองว่ามันเป็นภาพขั้ว แต่ว่าภาพจริงๆแล้วคือมีแค่คุณเศรษฐาออกมา
มันก็ข้ามขั้วในความหมายหนึ่งอยู่แล้วแล้วในทางปฏิบัตินะครับ ในในทางปฏิบัติ มันปฏิเสธยาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่แหละครับคือการให้สัมภาษณ์ของเลขาธิการ พรรค ก้าวไกลนะครับคุณนะครับธวัชชัยตุลาธนซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าวันนี้นะครับพรรคก้าวไกลมีมตินะครับว่าไม่โหวตนะครับให้กับพรรคเพื่อไทยแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเนื่องจากว่าไม่ต้องการที่จะไปสนับสนุนให้เผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจและการนะครับที่โหวตครั้งนี้พรรคเพื่อไทยอ้างว่าเป็นการที่ต้องการให้ ก้าวไกลโหวตแล้วเพื่อปิดสวิตช์สวจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นการโหวตเพื่อปิดสวิตช์สวแต่มันเป็นการโหวตเพื่อสนับสนุนให้เผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจและโหวตทำตามคำสั่งของสวซึ่งสวเหล่านี้ที่ผมย้ำเสมอว่ามาจากการแต่งตั้งของเผด็จการรัฐประหารเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพรรคก้าวไกลไปโหวตให้ก็เท่ากับว่าวันนี้พรรคก้าวไกลกำลังไปทำตามคำสั่งที่สวสั่งและทำตามที่สวต้องการเหมือนกับที่พรรคเพื่อไทยกำลังทำอยู่ตอนนี้พรรคเพื่อไทยกำลังทำตามคำสั่งของสวกำลังทำความต้องการของสวนะครับมีเพียงแค่ขั้วอำนาจเพียงไม่เท่าไหร่มาสั่งการให้นะครับ นักการเมืองหรือสสนะครับที่ประชาชนเป็นคนเลือกมาแต่วันนี้แทนที่จะยืนอยู่เคียงข้างประชาชนนะครับพรรคเพื่อไทยกลับไปรับใช้เผด็จการรัฐประหารเพื่อให้กลับมามีอำนาจมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ